มีน้ำแหลมมา
มีทุกน้ำเลยฮอนด้า
มีชาไต้หวัน
ไม่มีชาไต้หวันอย่างเดียว มีชาเขียวชาเย็นแค่นั้น
เอา
ใช่ ถุงสีแดงสีเขียว
เอาชาเขียวสี
ขอบคุณมากค่ะ
เอาชาชาเขียวใส่วิปครีม แก้วใหญ่
นะ ของน้องได้
ทั้งหมดยี่สิบบาทครับที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ
มีการบ้านอะไรที่ไปสอบร้องเพลงผ่านยัง
เลือกก่อนค่ะแบ็คซี่ไว้ฝั่งโน้น
ร้องเพลงอะไร
ขอบคุณนะคะ อยู่แต่ในบ้านนะ มาจัดร้านก็มาบาย
แต่มันค้ำเลยนะมันอยู่ในแอร์เหมือนกันแต่ว่ามันค้ำเลยอ่ะ มันสีค้ำเลยอ่ะ
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะ
ลูกก็ได้ลูกสาวแล้วคนนี้
โบ๊ะโบ๊ะ
เก้าสิบบาทน้ำเลยดีครับ
ต้องเอาอีกคนหนึ่งนะอ้ำ
ไม่เอาแล้ว
หกสิบบาทนะครับ
อ้าวได้ลูกชายอ่ะลูกสาวอ่ะ
อึดอัด
นี่ไม่คิดว่าถ้าไม่ติดผ่านะต้องมีสามเหมือนกันแต่ว่าผ่าเขาให้แค่สอง
ได้เลยค่ะ เป็นทั้งหมด หกสิบห้าบาทนะคะ อันละบาทเลยค่ะ วันนี้มีครบนะ นมชมพูหวานน้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พี่โอนไปแล้วนะ ขอบคุณค่ะ แท็กซี่สิบบาทด้วยนะ แล้วของน้องผู้ชายด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วครับ
โอนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ร้านน้องสาว
ห้าบาท
ครัวอะไร น้ำเปล่าหนึ่งขวด พอดีค่ะ น้ำเปล่าหนึ่งขวดหนึ่ง น้ำเปล่าหนึ่งขวดของ น้ำเปล่าขวดเดียวแต่ถุงเล็ก หยิบแล้วหยิบเลย
นะครับ
เป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลห้าบาท เลือกก่อนจ้า ขอบคุณนะคะ
ทั้งคู่เลยเนาะ
ใช่
ถ้าถ้าได้เล่น
เอาวิปครีมสองแก้วค่ะ
พี่พิมพ์
พ่อเขาก็จะอนุญาต
สองสองแก้วสิบบาทสองแก้วนะ
สิริวัลส่วนส่วนน้อย
สองแก้วห้าสิบบาทค่ะ
ส่วนน้อย คุณเล่นกับเพื่อนเราไหมต้อง ได้
ส่วนน้อยๆหน่อย
ส่วนน้อยนามสกุลเหมือนเพื่อนหนูเลย เพื่อนหนูชื่อนาวินพัฒน์ส่วนน้อย
ได้เลยค่ะ
เอาไข่มุกให้หนูยัง
เพียบเลย
ใส่ไข่มุกใส่
อืม นี่ไงของเราสั่งแก้วกลาง อันนี้ของพี่ เดี๋ยวเราเติมวิปครีมให้สักครู่หนึ่งนะคะ
สิบบาท
ไม่ไม่ไม่ใช่ อันนี้ก่อน